สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำสีรุ้งกันนะครับ ฟุตบอลสีรุ้ง หรือว่า rainbow color ทำยังไงนะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นพี่ก็สร้างหน้างานไปแล้วหนึ่งหน้านะครับ อันนี้คือโค้ดอ่าคือสีนะครับ ที่เป็นประกอบเป็นสีรุ้งนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ ม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดแดงนะครับ ขั้นแรกเราก็มาที่เครื่องมาเครื่องมือ Rectangle Tool เนี่ยนะครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วแต่เราว่าจะสร้างใหญ่แค่ไหนนะครับ สั่งสีพื้นนะครับ สั่งสีพื้นเป็นสีนี้นะครับ จากนั้นก็ กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงลาก มาอีกหนึ่งสีนะครับ แล้วก็ทำการ Ctrl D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  ให้ครบเจ็ดอันนะครับ เกินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลบทิ้งได้นะครับ เมื่อได้มาแล้วครับ เราก็เลือก ใส่สีนะครับ ก็คลิกที่สีที่เราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ไปเลือก eyedropper เนี่ยนะครับ จิ้มที่สีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ eyedropper มาจิ้มที่สีน้ำเงินนะครับ เช่นเดียวกันครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ อันนี้ จะเป็นสีแสดนะครับ ส่วนอันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็น สีแดงครับ เมื่อได้ครบแล้วนะครับ เราก็ มาที่เครื่องเครื่องมืออันนี้นะครับ เลือก Ellipse Tool นะครับ เป็นเครื่อง มือสร้างวงกลมก็กดชิปค้างไว้นะครับ สร้างวงกลมมาหนึ่งวงนะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ หรือไม่มีสีก็แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นให้เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ เมื่อเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ไปที่คำว่า Object นะครับ มาที่คำว่า Envelope Distort เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่า Make with Top Object นะครับ คลิกไปเลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะเกิดเป็น สีรุ้งแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะ Ctrl C Ctrl V ลูกนี้พี่จะจับก็หมุนนะครับ ให้มันเกิดเครื่องหมายแบบนี้นะครับ โค้งๆนี้ แล้วก็จับหมุนครับ มันก็จะได้ มาเป็น ลูกบอลสีรุ้งแบบนี้ อยากใส่เงา เราก็ไปที่เครื่อง มือ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดชิปนะครับ ทำให้มันเป็นวงรี สร้างวงรีหนึ่งวงนะครับ เลือกสีที่มันเข้มนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่า Effect นะครับ Effect มาที่คำว่า Blur Gaussian Blur นะครับ คลิก Preview ด้วยนะครับ ก็เลือกเลื่อนตรงนี้จะต้องการให้มันเบลอขนาดไหนนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า Object นะครับ Arrange Send to Back นะครับ นี่ก็ Ctrl C Ctrl V ครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เอา Ctrl C Ctrl V นะครับ ใส่ background ให้หน่อย ให้มันเหมือนกับ ตัวอย่างนะครับ Arrange นะครับ Object Arrange Send to Back เสร็จแล้วครับ ลูกบอลสีรุ้งทำง่ายๆ มีวิธีการที่ไม่ยุ่งยากครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ